ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มืดจาง รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหว ไม่กล้าจะไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป มองตาก็ช้ำเลือนลางเมื่อความอ้างว้างมาคลุมหัวใจถึงรักกันมากเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดเธอไว้ให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้าจะไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ
เอาละฮะตอนนี้นะครับผมมีหนึ่งข่าวจากชาชามาบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ซีดีอัลบั้มเต็มวางแผงแล้วนะครับ สามารถหาซื้อได้เลยซื้ออัลบั้มเนี่ยนะครับ ก็จะมีกระเป๋านะครับ เป็นชาชา Limited Edition เนี่ยให้คู่กันเลยในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ หาซื้อได้ที่ Imagine ทุกสาขานะครับ รวมถึงร้านค้าทั่วไปเลยนะครับ พูดถึงชาชาแล้วเนี่ยมีหนึ่งงานของชาชามาฝากกันด้วยฮะสภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ
จะทนไว้จนวันที่เธอได้พบใครใหม่ วันที่เธอจะทิ้งกันไป